ค่ะเอสุรภาค่ะ สวัสดีในยามวันหยุดของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เอพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยค่ะ พิกัดอยู่ที่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำที่ตกจากบริเวณเหวนะคะ ไหลลงมานะคะ ให้ความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็จะมีขั้นบันไดนะคะ ในการเดินลงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะเดินลงทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้นนะคะ แนะนำไว้ก่อนเลยว่า ถ้าใครที่ไม่แข็งแรงจริงๆนะคะ ก็ไม่แนะนำให้มานะคะ แต่ว่าสวยจริงๆนะคะ เป็นน้ำตกแบบธรรมชาตินะคะ ที่ไหลลงมา เดิมนะสถานที่แห่งนี้ชื่อว่าน้ำตกถ้ำหมักเปลวนะคะเนาะ นะคะก็ วันนี้ก็พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ พาครอบครัวมาเที่ยว เนี่ยค่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เนี่ยด้านข้างก็จะเป็นหน้าผาแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าผาแบบนี้เลย ดูนะคะ โอ้โหนู่นค่ะ ให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ ธรรมชาติช่วยดูแลเยียวยาเรา ในช่วงวันหยุดนะคะ เราก็ออกไปผ่อนคลายนอกจากนอกจากที่เราจะนอนอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ เราก็มาเที่ยวชมบรรยากาศความสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อนะคะ ที่เขาเอาไม้ค้ำ หน้าผาไว้แบบนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อนะคะ แล้วแต่ใครจะทำก็จะมีผู้คนมากมายนะคะ มาเที่ยวที่บริเวณนี้เนาะ นี่ค่ะ โอ้ สวยงามณที่แห่งนี้บ้านของเรานะคะ จังหวัดอุบลราชธานี บ้านเกิดนะคะ โอ้ สวยงามนะคะ หน้าผาสูงชัน บรรยากาศสวยงาม ช่วงนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เขาจะมีการกั้นนะคะ กั้นไว้ไม่ให้ลงไปเล่นบริเวณที่ น้ำเชี่ยวไหลแรงนะคะ บริเวณใกล้กับน้ำตกตรงนั้นเนาะ นี่ สวยงาม โอ้โห อืมแรงค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ หลายครอบครัวก็พา ลูกหลานมาเล่นนะคะ มาเที่ยวเนาะ ในวันหยุดแบบนี้นะคะ มาผ่อนคลายค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติ สวยเชียวนะคะ ที่จริงโซนด้านข้างตรงนี้ก็จะมีปลาตอดนะคะทรายนี้ขาวน้ำก็ใสนะคะทรายขาวน้ำใส เป็นน้ำจืดนะคะ ถ้าเรามองขึ้นไปจากบริเวณที่เราเดินลงมานะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น เราจะรู้ว่าตัวเองแก่ไม่แก่ต้องมาที่น้ำตกที่นี่นะคะ น้ำตกห้วยหลวงค่ะ นำความสวยงามมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็มาผ่อนคลายไปด้วยกันหลังจากการทำงานมาตั้งห้าวันแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอที่ช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะสั่งจองเครื่องสีข้าวก็ยังโทรมาได้เช่นเดิมค่ะ สินค้าจะเข้ามาวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะคะ เป็นเครื่องรุ่น ซี อาร์ เซเว่น ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ มอเตอร์ขนาดสี่แรงขึ้นนะคะ สีออกมาเป็นลำละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น Top Lucky นะคะ มอเตอร์ห้าแรงครึ่งนะคะ มีระบบสีข้าวคัดพันธุ์ข้าวโม่บดนะคะ ก็จะมีระบบขัดขนข้าวด้วยนะคะ ทำให้ข้าวสะอาดปราศจากเชื้อราและแบคทีเรียที่ติดมากับเม็ดข้าวนะคะก็นำความสวยงามต่างๆมาฝากให้ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะคะไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับเอที่ช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ